สวัสดีครับอยู่กับผมนะครับวชิรเมษฐ์ ธเนศสถิตพงศ์นะครับอาจารย์ประจำ efin School นะครับ วันนี้อยู่ในหัวข้อนะครับราคาทองคำทำจุดสูงสุด ควรซื้อหรือขายดี เนื่องจากว่าราคาทองคำในประเทศไทย วันนี้นะครับถือว่าทำจุดสูงสุดตลอดกาลหรือว่าราคาแพงที่สุดเลยตลอดกาลนะครับตั้งแต่มีการแลกเปลี่ยนซื้อขายกันมาในประเทศไทย แล้วเราควรจะตัดสินใจอย่างไรดีวันนี้ลองมาฟังแนวคิดหรือว่าความรู้ที่ใช้ในการตัดสินใจนะ ซึ่งมันจะมีส่วนที่สำคัญที่เราต้องให้ความสำคัญอยู่2ปัจจัยอย่างแรกเลยคือเรายังมองว่าทิศทางราคาทองคำในระยะยาวยังจะปรับตัวเพิ่มขึ้นอีกไหม ถ้าเราคิดว่าทองคำในระยะยาวยังจะปรับตัวเพิ่มขึ้นอีกก็แสดงว่า เราคงจะต้องซื้อแน่นอนตอนนี้แหละจะซื้อมากซื้อน้อยว่ากันอีกทีถูกไหม แต่ถ้าเราคิดว่าไม่หรอกแสดงว่าตอนนี้ควรขายเอางี้ก่อนนะนี่คือปัจจัยข้อแรกนะครับคราวนี้มาดูว่า เราจะประเมินยังไงว่าทิศทางทองคำในระยะยาวยังจะปรับตัวเพิ่มขึ้นมีอยู่3ปัจจัยที่น่าสนใจอย่างแรกเลยนะครับก็คือความน่าเชื่อถือในสกุลเงินดอลลาร์ลดลงไหมก่อน ถ้าในระยะยาวเรามองว่าสกุลเงินดอลลาร์น่าจะ มีความน่าเชื่อถือลดลงคำว่าความน่าเชื่อถือลดลงก็หมายความว่า โลกเรานั้นจะใช้ดอลลาร์เป็นสกุลกลางของโลกลดลงจากปัจจุบันใช้อยู่ 88% เลยนะฟังดูเยอะไหมเยอะเนาะ นะครับแต่ถ้าเกิดว่าใช้ลดลงเนี่ยแล้วมีสกุลอื่นแทนมีอะไรแทนเนี่ยนะครับ <coughs> แสดงว่า ทิศทางเนี่ยทองคำเนี่ยนะครับน่าจะปรับตัวเพิ่มขึ้นสวนทางกับดอลลาร์ที่อาจจะลดลงต้องบอกอย่างนี้ก่อน เมื่อปี 2022 เนี่ยทองคำถูกจัดเป็นสินทรัพย์เทียบเท่าเงินสดก่อนแล้วนะตั้งแต่ปี 2022 นะครับ เรียกง่ายว่าตอนนี้เขาถูกเทียบเคียงว่าใช้เป็นสกุลกลางได้ทั่วโลกแล้ว แล้วมาข้อ2ก็คือว่า ทองคำยังถูกใช้เป็นเงินสำรองในแต่ละประเทศทั่วโลกต่อไปไหมในระยะยาว อย่างที่เราเข้าใจก็คือ ในปีที่แล้วเนี่ย 2565 เนี่ยนะครับไตรมาส 3 ไตรมาส 4 เนี่ย ธนาคารกลางทั่วโลกเนี่ยซื้อทองคำสะสมเนี่ยสูงสุดในรอบ 12 ปีเข้าไปเพิ่มขึ้น ตามมาตรการเลยพอ 2022 พอ 2565 ประกาศว่าเอ้ยทองคำใช้เป็นสกุลกลางใช้แทนเงินสดนะเป็นสินทรัพย์เทียร์หนึ่งนะ เขาก็ซื้อทองคำกันเพิ่มขึ้นทั่วโลกนะครับ อย่างที่3ก็คือว่าเรามองว่าทองคำเนี่ย จะถูกจีนกับรัสเซียเนี่ยสะสมเพิ่มเพื่อใช้ค้ำประกันเงินประเทศตัวเอง ให้ถูกใช้ในระดับสากลแทนดอลลาร์ได้ไหมอย่างเมื่อกี้ที่บอกเลยคือตอนนี้ ดอลลาร์เนี่ยมันถูกใช้หมุนเวียนในระบบเศรษฐกิจโลกเนี่ยอยู่ประมาณสัก 88% คราวนี้เราก็จะเห็นข่าวแหละว่าจีนพยายามจะยกระดับตัวเองร่วมมือกับรัสเซียบ้างประเทศอื่นๆบ้าง เอาหยวนไปแทนอย่างนี้บ้างเอาหยวนไปซื้อน้ำมันบ้างน้ำมันไปได้อ้างอิงดอลลาร์บ้างนู่นนี่นั่นอะไรเงี้ยนะครับก็พยายามจะไปแทนที่ ถ้าเกิดว่าดอลลาร์เกิดใช้น้อยลงกว่า 88% โดยที่มีสกุลเงินอื่นแย่งมา market share ได้เนี่ย แต่ว่าบังเอิญจีนกับรัสเซียเนี่ยดันเลือกถือหางว่าฉันเนี่ย จะใช้ทองคำเป็น backup นะ เพื่อเพิ่มความน่าเชื่อถือให้กับเงินตนเอง เพราะว่าทองคำเนี่ยมันก็ถูกน่าเชื่อถือมาเป็นพันปีถูกไหม เพราะฉะนั้นก็ไม่แปลกใจจาก 3 เหตุผลเนี่ยถ้าเรามองว่ามันมีแนวโน้มไปอย่างเงี้ยก็แสดงว่าทองคำในระยะยาวเนี่ยยังมีมูลค่าเพิ่มขึ้นอยู่อ่ะคราวนี้คุณเมธ แล้วทองคำมันจะขึ้นไปได้อีกไกลแค่ไหนมันอาจจะต้องคิดคร่าวๆซึ่ง ผมให้หลักคิดอย่างนี้แล้วกันนะผมเลยพามาดู US Dollar Index อันนี้คือกราฟ US Dollar Index รายเดือนซึ่งปัจจุบันเนี่ย US Dollar Index เนี่ยปรับตัวลดลงมาเรื่อยๆซึ่งทิศทางราคาทองคำเนี่ยก็สวนทางกับดอลลาร์เลยนะทองคำก็ช่วงที่ดอลลาร์ลงเนี่ยทองคำก็ปรับตัวเพิ่มขึ้นเรื่อยๆคราวนี้ผมให้ดูอย่างนี้ก่อน US Dollar Index เนี่ยนะครับโดยค่าเริ่มต้นสตาร์ทขึ้นมาเนี่ยมาตรฐานเขาคือ100เอางี้ก่อน100ตอนนี้อยู่ที่101หมายความว่าตั้งแต่เราทำ QE มีการพิมพ์เงินดอลลาร์เนี่ยมาเป็น 11-12 ปีหรือจำไม่ได้นานตั้งแต่น่าจะนานกว่านั้นนะ ดอลลาร์เนี่ยยังมีมูลค่าเท่าเดิมคือยังไม่ได้เสื่อมค่าเลย เอาตรงๆเลยอะใช่ป่ะ แสดงว่าถ้าเกิดว่าเรียกได้ว่าตอนนี้เป็นแค่จุดเริ่มต้นของดอลลาร์ที่จะมีมูลค่าลดลงเฉยๆ <laughs> ยังไม่ได้ไปไหนเลยยังไม่ได้ลดลงจริงเลยนะใช่ไหมยังจริงๆก็เคยต่ำกว่านี้แต่ต่ำสุดก็ประมาณเท่าไหร่อ่ะประมาณสัก88เองอ่ะ แล้วก็เนี่ยกลับขึ้นไป100กว่าใช่ป่ะแล้วก็กลับมาเนี่ยยังสูงกว่า100เลยนะแสดงว่าตอนนี้เพิ่งระยะเริ่มต้น โอเคอ่ะคราวนี้พอเราเข้าใจแล้วว่า ทิศทาง ทองคำเป็นแบบนี้นะ ยังเพิ่งจุดเริ่มต้นคราวนี้อันที่2ก็คือว่าอันเนี้ยพอเราจะตัดสินใจจริงๆแล้วเนี่ย ปัจจุบัน อีกปัจจัยนึงคือปัจจุบันเราถือทองคำหรือสัตว์หรือสินทรัพย์ป้องกันเงินเฟ้อเนี่ยมากน้อยแค่ไหนแล้ว ต้องบอกงี้ก่อน ถ้าละปกติอย่างที่ผมแนะนำมาตลอดในคลิปวันพุธส่วนใหญ่ก็จะบอกว่าเฮ้ยเราควรจะมีทองคำหรือว่าสินทรัพย์ป้องกันเงินเฟ้อเนี่ยอยู่ประมาณสัก 5-10% ของพอร์ต คือเราไม่รู้หรอกว่าอนาคตจะเกิดอะไรขึ้นแต่ว่าไอ้ช่วงเศรษฐกิจถดถอยมันคงต้องเกิดขึ้นแล้ว bubble จะแตกไหมก็ว่ากันอีกที คราวนี้ถ้าเกิดว่าเราถือทองคำอยู่แล้วในสัดส่วนตามที่กำหนดไว้เนี่ย สิ่งที่เราควรทำเนี่ยจะตรงกันข้ามเลยคือถ้าเราเชื่อว่าทองคำในระยะยาวยังปรับตัวเพิ่มขึ้น แต่ว่าปัจจุบันเนี่ยเราก็ถือทองคำไว้พอสมควรแล้วล่ะ แล้วมันมีกำไรเนี่ยผมแค่คิดว่าเราควรจะทยอยขายบ้างไม่ควรที่จะถือทองคำไปตลอดเพราะอะไรครับ เพราะว่าจากเหตุผลที่ว่าทองคำจะปรับตัวเพิ่มขึ้นในระยะยาวเนี่ย มันต้องมีการต่อสู้กันอีกระยะยาวไม่ใช่ว่า นับจากนี้ไปทองคำจะไม่ลงมาต่ำกว่านี้แล้วอันนี้โดยความเป็นจริงเป็นไปได้น้อย ยกเว้นว่า จะเกิดวิกฤตแล้วก็ bubble แล้วก็แตกเลยทองคำก็พุ่งพรวดเดียวเลย แต่โดยจากสถานการณ์ปัจจุบันดูค่อนข้างไปทาง soft landing คือพยายามอุ้มมากกว่า แล้วก็ยังมีการต้องตอบโต้ต้องสู้กันคานอำนาจกันเพราะฉะนั้นความผันผวนเป็นเรื่องปกติ สิ่งที่เราควรจะทำก็คือทำกำไรจากความผันผวนมากกว่า คือ ได้กำไรก็ขายพอราคาลงต่ำกว่าราคาที่เราขายไปก็ซื้อคืนเช่น ขายไป 3,200 บาท ลงมาเหลือ3สมมติโทษที ขายไปตอน 32,000 บาท ลงมาเหลือ 31,000 บาทซื้อคืนบ้างอะไรอย่างเงี้ย ขายไปเท่าไหร่ก็ซื้อคืนเท่านั้น เพื่อที่ว่าให้เราเนี่ยยังคงถือทองในปริมาณพอๆเดิม นะครับ แต่ว่าก็เหมือนกับผมเคยพูดพวกเราว่า จริงๆเหมือนกับอารมณ์ว่าเราเลือกคอนโดหรืออสังหาที่ดีแล้วเราคิดว่าทำเลเนี่ยในระยะยาวราคาน่าจะเพิ่มขึ้นแต่ในระหว่างทางอ่ะ ถ้ามีคนมาเช่าก็เก็บค่าเช่าบ้างไม่มีคนมาเช่าก็ไม่เป็นไรอารมณ์ประมาณนี้นะ แต่สำหรับคนที่ปัจจุบันเนี่ยฟังอยู่เนี่ยยังไม่เคยมี ทองคำในพอร์ตเลยยังไม่มีสินทรัพย์ป้องกันเงินเฟ้อเลยยังไม่อย่างเช่นพวกพันธบัตรป้องกันเงินเฟ้อถ้าเราไม่มีอยู่ในพอร์ตเลยเนี่ย ผมก็คิดว่าเราคงจะต้องเริ่มทยอยซื้อบ้างแต่ย้ำเหมือนเดิมสมมติว่าเราตั้งใจจะมีเงินลงทุน100บาทก็แบ่งมา5บาทก็พอ10บาทก็พอในการที่เรามา ทยอยซื้อสินทรัพย์ป้องกันเงินเฟ้อคราวนี้สมมุติว่าเราแบ่งไอ้5บาท10บาทนั้นนะมาซื้อทองคำอ่ะสิ่งที่ควรจะทำอีกก็คือว่า เราไม่ควรแบ่งมา5บาทแล้วเอา5บาทไปซื้อ เต็มเต็มเลย5บาท ผมคิดว่าเราควรจะแบ่งมา5บาทอาจจะซื้อสัก10ตังค์ หรือว่าซื้อสักใช่ไหม50ตังค์10%อ่ะ คือยังไม่จำเป็นต้องรีบเพราะว่าอย่างที่บอก ในระยะยาวมันต้องมีการตอบโต้ต่อสู้กันมันมีความผันผวนอยู่แล้วแหละเราก็แค่ ซื้อไป นะครับอ่ะ ก็ลองดูนะครับแล้วก็เหมือนเดิมนะครับก็ขออนุญาต tie-in สักนิดหนึ่ง ขออนุญาตเปิดสดๆเลยสำหรับใครที่ สนใจนะครับลงทุนในทองคำในรูปแบบดิจิตอลนะสามารถซื้อได้ขั้นต่ำนะซื้อได้แค่ 0.01 บาททองคำซื้อขายได้ 24 ชั่วโมงนะครับ แล้วก็ ราคาซื้อขายเนี่ยดีกว่าสมาคมทองคำเพราะว่าราคาซื้อขายเนี่ยต่างกัน 19 บาทในขณะที่ราคาสมาคมเนี่ย ต่างกัน 100 บาทนะครับแล้วก็สามารถส่งคำสั่งซื้อขายอัตโนมัติได้ซื้อขายได้ 24 ชั่วโมง นะครับแล้วก็สะสม ได้ครบ5บาทเนี่ยนะครับ10บาทเนี่ยสามารถไปแลกทองคำแท่งได้ที่ห้างทองโซ่เซ้งเฮงที่เยาวราชนะทำได้นะครับอ่ะ โอเคขออนุญาต tie-in แทรกอ่ะคราวนี้กลับมา <laughs> ที่ความรู้เราอ่ะเพราะฉะนั้นอันนี้คือสิ่งที่ควรทำนะก็ลองไปพิจารณาดู คราวนี้กลับมาอยู่ว่า มาดู update SET สักนิดหนึ่งถ้าสำหรับในกรณีที่เรา update SET เรามาดูสถานการณ์ fund flow ก่อนที่ไปเซตดีกว่ามันมีสิ่งหนึ่งที่ เราค่อนข้างน่าสนใจ อย่างแรกเลยก็คือในตลาดบอนด์หรือว่าตลาดพันธบัตร ในสักพุธหนึ่งอ่ะไม่รู้พุธที่แล้วหรือ2พุธเนี่ยผมมีการพูดถึงว่า ในส่วนของ สิ่งที่เรารอก็คือว่าถ้าดอกเบี้ยขึ้น จุดสูงสุดเมื่อไหร่เนี่ยเราน่าจะมีการลงทุนหรือซื้อกองทุนประเภทพวกตราสารหนี้ ที่อายุมากกว่า1ปีซะหน่อย คราวนี้สังเกตว่าช่วงนี้ตราสารหนี้ไทยเนี่ยกลับมาถูกขายซึ่งเป็นจังหวะที่ดีนะเราควรจะเล็งนะ คราวนี้ไอ้ตรงนี้เราคงต้องดูทิศทางดอกเบี้ยคราวนี้มันมีข้อมูลที่น่าสนใจผมมาแชร์อย่างนี้ก่อน อย่างแรกเลยก็คือ ตัวเลขเงินเฟ้อประเทศไทยเนี่ยลงค่อนข้าง ดีสักหนึ่งใช่ไหมพอเดือนมีนาเนี่ยลงเหลือ 2.83 แล้ว เห็นไหมเงินเฟ้อเนี่ยลงได้ค่อนข้างดี นะครับ แล้วก็ทิศทางดอกเบี้ยไทยให้ดูอย่างนี้ก่อนขึ้นมา 1.75 ใช่ไหม ซึ่งโดยธรรมชาติเนี่ย เงินเฟ้อเนี่ยก็มีถ้าเกิดว่าเงินเฟ้อลงได้ต่ำกว่านี้ ดอกเบี้ยอาจจะขึ้นไปสัก2กว่า2นิดๆอ่ะ ให้มากกว่าเงินเฟ้ออ่ะ จะเป็นจุดที่น่าสนใจแสดงว่าตอนนี้ ดอกเบี้ยยังไม่ใกล้จุดสูงสุดนะยังอาจจะขึ้นอีกสัก2ครั้ง3ครั้งอะไรอย่างเงี้ยนะครับเพราะฉะนั้นเราต้องติดตามใกล้ชิดสักนิดหนึ่ง ว่าใกล้จังหวะหรือยังแต่ว่าเพียงแค่ว่ามีข่าวดีแต่ว่า มีข่าวดีแต่คุณเมธแต่ว่าเราก็จะเห็นข่าวว่า โอเปกเนี่ยนะครับรวมตัวกันลดกำลังการผลิตนั่นแหละมันก็ทำให้ ทิศทางราคาน้ำมันกลับมาเพิ่มขึ้นก็เลยกังวลว่าเอ้ยเดี๋ยวเงินเฟ้อที่มันลงเร็วๆตัวเนี้ยมันจะกลับมาเพิ่มขึ้นไหม อันนั้นคือสิ่งที่เราต้องกังวลนะ แต่ในแง่ของ อันนี้คือทิศทางราคาทองคำก็จริงๆทิศทางทองคำยังเป็นแนวโน้มขาขึ้นแล้วมีโอกาส ซิกแซกขึ้นต่อไปนะครับในทิศทางของภาพใหญ่ทางด้าน ตลาดหุ้นทั่วโลกเนี่ยนะครับผ่านกองทุนเนี่ยเราต้องยอมรับก่อนว่า อย่างเช่นประเทศจีนเนี่ยก็ลงมาแล้วก็ rebound สหรัฐยังคงเพิ่มขึ้นแล้วก็ไป sideway ยุโรปเนี่ยก็คือเริ่มตื้อแล้วเริ่มไม่ทำ new high นะครับ ส่วนอินเดียเนี่ยเริ่ม sideway ตอนนี้โดยภาพรวมๆเนี่ยนะครับก็ถือว่าเป็นการ rebound หลังจากปรับตัวเพิ่มขึ้นมาเหมือนเซตไทยเลยครับแต่ว่า ยัง ก็ผมก็ยังพูดเรื่องเดิมโดย fundamental ยังไงตลาดขนาดใหญ่น่าจะเสียเปรียบตลาดขนาดเล็ก ก็ย้ำเรื่องเดิมแหละให้เรามั่นใจ concept แล้วกันนะอ่ะ คราวนี้ต่อมาขออนุญาต update SET เลยดีกว่า เซตเนี่ยโอเคอันนี้ก็ถือว่าปรับฐานลงมาดีพักฐานและดีใจมากนะครับ เพราะว่ารอบเนี้ยปรับมาถือว่าเป็นข่าวดีนะเพราะจริงๆ เราคิดอยู่แล้วแหละว่าเขาขึ้นมาเนี้ยเขาต้องปรับฐานนะก็มีการขายทำกำไรไปบ้างถูกไหม แล้วถ้าเกิดว่าลงมารอบเนี้ย ก็โดยมีทิศทางนะทิศทางรอบเนี้ยลงมา น่าจะมีโอกาสให้ซื้อเพื่อเก็งกำไรได้อีกรอบหนึ่ง อันเนี้ยนะครับก็ถือว่าต้องจับตาแต่ถือว่าพักฐานเป็นเกณฑ์ที่ดีนะครับ เขาก็จะมีแนวรับสำคัญที่เคยบอกว่าถ้าเซ็ตรอบนี้ลงมาไม่ต่ำกว่า 1,539 จุด แล้วปรับตัวเพิ่มขึ้นไปได้เนี่ยเขายังเป็นแนวโน้มขาขึ้น พูดอย่างนี้แล้วกันนะสถานการณ์น่าจะเป็นแบบนั้นนะครับแล้วก็ทิศทางฟันโฟสิ่งที่ น่าสนใจจริงๆเนี่ยนะครับก็น่าจะเป็นว่า ต่างชาติเนี่ยนะครับ long index future มากกว่าค่าเฉลี่ยแต่ยังขายหุ้นอยู่ ส่วนกองทุนภายในประเทศเนี่ยเริ่มชะลอการซื้อแล้วแต่ยังถือว่ามากกว่าค่าเฉลี่ยอยู่ แต่มันมีตัวเลขหนึ่งที่ มันมีค่าค่าหนึ่งซึ่งมีผลนะแล้วก็ในระยะยาวก็คือว่าเงินบาทเนี่ยกลับมาเป็นแนวโน้มแข็งค่าเทียบกับ US ดอลลาร์ มันก็เลยยังทำให้เรามีความรู้สึกว่าเอ้ย เซ็ตลงรอบเนี้ยยังพอไปไหว แล้วก็สิ่งที่ สำคัญนะครับอีกอันหนึ่งก็คือต่างชาติยังคง long index future ไว้นะครับต้นทุนอยู่ที่965กองทุนภายในประเทศเนี่ยก็ long index future ไว้ต้นทุนอยู่ที่967นะครับเพราะฉะนั้นในสถานการณ์นี้เป็นสถานการณ์ที่ลงมาแล้วต้นทุนได้เปรียบเพราะว่าตอนนี้ ถ้าโดย3ปัจจัยใช่ไหมครับเซตก็คือมีเรื่องกราฟเทคนิค มีเรื่อง fund flow แล้วก็เรื่องปัจจัยพื้นฐานปัจจัยพื้นฐานไม่ดีเรายอมรับตรงๆ แต่ว่าในเรื่องของ ปัจจัยทางด้านกราฟเทคนิคเนี่ยถือว่าเป็นพักฐานในแนวโน้มขาขึ้นซึ่งเป็นเรื่องดีใน fund flow เนี่ยให้ครึ่งหนึ่งก็คือตอนนี้เขายังซื้อ Index Future อยู่ต้นทุนยังเป็น Open Long อยู่แต่ยังไม่กลับมาซื้อหุ้นมากกว่าค่าเฉลี่ยเพราะฉะนั้นใน3คะแนนเนี่ยตอนนี้คะแนนขึ้นอ่ะมันคือ 1.5 โดยประมาณนะครึ่งหนึ่ง มั่นใจมากเสี่ยงมากมั่นใจน้อยเสี่ยงน้อยต้องอย่าลืมสิ่งนี้นะ <laughs> ครับโอเค นะครับวันนี้ยังไงผมก็ลาไปก่อนนะครับแล้วเดี๋ยวไงเจอกันวันศุกร์นะครับสวัสดีครับ